เมื่อเรามีบ้านดินแล้วเราก็มีแฟบสบู่ใช่ไหมคะวันนี้เราจะมาแนะนำคือแบ่งปันนะคะในเรื่องของสบู่เหลวสมุนไพรนะคะ มีดังนี้นะคะ ภาชนะสแตนเลสนะคะหนึ่งใบ ไม้พายหนึ่งอัน ผงข้นหนึ่งขีดนะคะ สารละลายมุกหนึ่งขีด น้ำหอมนี่แล้วแต่เราชอบนะคะในที่นี้เราจะใช้ประมาณหนึ่งออน เดี๋ยวเราใช้กลิ่นแคนตาลูปค่ะ เรามีอยู่แล้วนะคะ โดยจากการทำขนมอะค่ะ สารกันเสียเราจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะคะ ถ้าเราเป็นคนที่ใช้สบู่สมุนไพรหมดไวเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ แต่ของเราเนี่ยเราอยู่คนเดียวอาจจะนานเลยนะคะ บางทีก็แจกแล้วไม่หมดเราก็อาจจะใส่บ้างก็ได้นะคะ ศูนย์จุดห้า ซีซีค่ะ น้ำสมุนไพรเนี่ยเราจะใช้พวกแตงกวา น้ำมะขาม น้ำขมิ้นก็ได้นะคะ แต่ของเราเราชอบความสะดวกเราก็จะใช้ผงไพลนะคะ แห้งแล้วก็มาละลายน้ำประมาณนะคะ สองจุดห้า ลิตรค่ะผงสมุนไพรเนี่ยถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ตวงวัดเราก็ใช้ขวดน้ำอัดลมธรรมดาทั่วไปขวดน้ำธรรมดาก็ได้นะคะ ละลายในน้ำนะคะ ให้แตกนะคะ สองจุดห้า ลิตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูมาดูวิธีทำกันเลย นำหัวเชื้อ เอ ดี ยี่สิบห้า นะคะ กับกับสารละลายมุกนะคะ หนึ่งขีดนะคะ เอ ดี ยี่สิบห้า นะคะ ใช้ทั้งหมด หนึ่งกิโลกรัมนะคะ ผสมกันลงไปคนให้เข้ากัน หลังจากนั้นนะคะ เราก็ค่อยๆเทน้ำสมุนไพรลงไปนะคะ ประมาณ สองจุดห้า ลิตร น้ำสมุนไพรเนี่ยมันมีอีกแบบหนึ่งนอกจากใช้น้ำสมุนไพรแห้งนะคะ ละลายน้ำเนี่ย สองจุดห้า ลิตรเนี่ย เราสามารถที่จะนำสมุนไพรเนี่ยนะคะ คือทั่วๆไปอย่างเช่นน้ำมะขาม น้ำแตงกวานะคะ ต้มให้เดือดแล้วก็กรองเอากาก หมายถึงกรองเอากากออก แล้วก็เอาส่วนที่น้ำที่เป็นน้ำสมุนไพรอ่ะ สองจุดห้า ลิตรมาใส่ได้นะคะ แต่ของเราเราเราชอบความสะดวกคือเรามีผง ผงเกี่ยวกับผงสมุนไพรต่างๆนะคะ อันนี้เราใช้สามตัวเลยนะคะ จะมีผงฟ้าทลายโจร มีผงไพล มีผงขมิ้นนะคะ เราก็มาละลายน้ำแบบนี้นะคะ ก็ สองจุดห้า ลิตรนะคะ ให้ให้เข้ากันนะคะ เราชอบนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป ละลายน้ำให้มันแตกแล้วเราก็ใส่ลงไป แล้วนี้เรามีอ่าเขาเรียกอะไรนะคะ เรามีสมุนสมุนไพรตัวเนี้ยไพลนะคะ ไพลพอลอไอไพลเนี่ยค่ะ มันจะมีคุณสมบัตินะคะ ลด อาการเคล็ดขัดยอกนะคะ ฟกช้ำบวมที่เท้าแบบประเภทพวกเท้า ข้อเท้าแพลง ลดอาการอักเสบ แก้ปวดแก้บวม คือรักษาโรคผิวหนังได้ด้วยนะคะ แก้ผดผื่นคัน ค่อยๆช้าๆนะคะ ให้มันเข้ากัน ใส่น้ำหอมลงไปนะคะ ที่เราชอบนะคะ กลิ่นแคนตาลูปค่ะ สารกันบูดเราก็ใส่นะคะ เพราะว่าเราอยู่คนเดียวคงอีกนานเลยค่ะ กว่าจะหมด เราก็ใส่ลงไปประมาณ ศูนย์จุดห้า ซีซี ใส่ผงข้นหนึ่งขีดนะคะ ค่อยๆเทนะคะ หลังจากที่เราใส่ไปทุกอย่างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผงข้นผงมุกนะคะ น้ำหอมสมุนไพรต่างๆนะคะ เราใส่ทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่อยๆคนช้าๆเบาๆอะค่ะ เพื่อไม่ให้มันเกิดมีการแตกฟองมากจนเกินไปนะคะ จนมันคลุกเข้ากันนะคะ เมื่อมันเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็กรอกใส่ภาชนะแล้วแต่เรานะคะ จะกรอกใส่ขวดแบบไหน อาอาจจะทำขายหรือว่าทำใช้เองหรือว่าแจกเพื่อนบ้านได้นะคะแนะนำนิดนึงนะคะว่าสูตรต่างๆเนี่ยเราสามารถพลิกแพลงลื่นไหลเพิ่มเติมหรือลดได้แล้วแต่ว่าเราจะชอบในลักษณะแบบไหนบางคนก็ชอบฟองมากนะคะ อันนี้คือแชม เอ่อเขาเรียกอะไรนะคะ สบู่เหลวสมุนไพรนะคะ อ่าอันนี้ใช้ใช้สบู่เหลวก็ใช้อาบน้ำได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถพลิกแพลงประยุกต์ใช้ได้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องตามเราเป๊ะนะคะ แต่สูตรนี้เราในพื้นที่ของเรานะคะ มีสมุนไพรมาก มีอะไรที่เราเรามีเป็นผลไม้รากไม้สมุนไพรต่างๆเนี่ยเราสามารถประยุกต์ใช้ได้หมดเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องตามแบบที่เราแนะนำไปหรือนำเสนอไปเพื่อมาแบ่งปันกันนะคะ ยังไงแล้วก็มีคอมเมนต์อะไรก็กดคอมเมนต์ได้นะคะรบกวนให้ทุกท่านเนี่ยนะคะ ที่ชื่นชอบในเรื่องของบ้านดินเรื่องการพึ่งพาตัวเองเรื่องการอยู่แบบแนวพอเพียงและพอดีนะคะโปรดติดตามทาง เอ่อ YouTube ของเราชื่อช่องบ้านดินบายก๋าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปที่มีประโยชน์มีสาระต่อๆไปในการดำรงชีวิตจริงของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ